ได้มีโอกาสทำบุญใหญ่ในชีวิตอีกครั้งหนึ่งที่ได้มาร่วม ในการสร้างกุศล ของคณะพระวิทยากร กระบวนธรรม โดยกลุ่ม เพื่อชีวิตดีงามสำนักงานส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม เพื่อ ความมั่นคง แห่งสถาบันชาติพระศาสนาและพระมหากษัตริย์ วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร โดยมีเจ้าพระคุณรองสมเด็จพระพรหมสิทธิ์ ท่านอาจารย์เจ้าคุณพระวิจิตรธรรมาภรณ์ ได้จัดโครงการอันล้ำค่าพาพระวิทยากรในโครงการ เดินทางตามรอยบาทพระศาสดาเพื่อศึกษาดูงาน ในฐานะที่ได้รับมอบหมาย จากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพโพธิวิเทศหัวหน้าพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาลให้เข้าร่วมดูแลโครงการในครั้งนี้ จึงขออนุโมทนาและเป็นกำลังใจให้กับพระวิทยากรทุกรูป ว่าการทำงานเพื่อพระพุทธศาสนา ต้องเป็นงานที่เสียสละอย่างยิ่งยวด ถ้าไม่เช่นนั้น อุดมการณ์ของเรา ที่จะสร้างความมั่นคงในสถาบันชาติ พระศาสนาและพระมหากษัตริย์ก็เดินหน้าไปไม่ได้ ได้เห็นความตั้งใจและความมีวิริยะอุตสาหะของพระคุณเจ้าทุกรูป โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระเดชพระคุณท่านอาจารย์พระมหาด็อกเตอร์ไกรวันผู้ได้นำพามา ก็มีความตั้งใจอย่างสูงที่อยากจะให้พระวิทยากรทุกรูป ได้ต่อเติมเสริมความรู้ที่มีอยู่แล้วให้มีความรู้ยิ่งยิ่งขึ้นไป และเป็นโอกาสที่เป็นบุญยิ่งขึ้น ที่คณะพระวิทยากรชุดนี้ ซึ่งถือว่าเป็นชุดแรกของโครงการ
การได้มาที่อินเดียนับว่าเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่ายิ่ง การได้มาพบกับสถานที่ที่ทำให้ย้อนระลึกไปถึงสมัยช่วงระยะเวลาที่พระพุทธองค์ทรงดำรงชีวิตอยู่ เห็นถึงธุรกิจที่ทรงทำซึ่งมีความวิริยะอุตสาหะอย่างมากมาย น้อมนำมาให้เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตและ นำไปประกาศพระพุทธศาสนา การได้มาที่นี่นอกจากได้เห็นวิถีชีวิต ได้เห็นเรื่องราว ได้ฟังได้รับรู้ประสบการณ์ของพระเถราจารย์ผู้ทรงคุณ ที่ได้เป็นประโยชน์กับพระพุทธศาสนาอย่างมากมาย ทำให้กระผมรู้สึกตื้นตันใจและปีติทุกครั้งที่ได้ไปสัมผัส พื้นทรายทุกเม็ด เปี่ยมไปด้วย ประสบการณ์ เปี่ยมไปด้วยรอยเหยียบย่ำของพระอรหันต์ อากาศก็เป็นอากาศเดียวกับที่พระพุทธเจ้าและเหล่าพระอรหันตสาวกใช้ในบริเวณที่นั้น เราจะทำอย่างไรให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีประโยชน์มากที่สุด การมาอินเดียในครั้งนี้ทำให้กระผม ย้อนกลับมาเข้ามาหาตัวเอง พิจารณาดูว่าเราจะทำอย่างไรเพื่อที่จะใช้ชีวิตให้มีค่ามากที่สุด อินเดียคือหวังหนึ่ง ซึ่งบังเอิญได้เกินหวัง